สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการคุยแซ่บโชว์นะคะช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้วันนี้อยู่กับชมพู่แล้วก็เทียนย่าค่ะ วันนี้นอกจากรับเชิญแซ่บๆของเราแล้วเนี่ยนะคะ
ใช่
มีเรื่องราวดีๆ แล้ววันนี้อาหารเด็ดมากๆค่ะ
ถูกต้องค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเรามาขอแสดงความยินดีนะคะ กับครอบครัวของกุ๊บกิ๊บคุณบี้น้องเป่าเปาเพราะว่าตอนนี้มีสมาชิกเพิ่มมาใหม่นะคะ
น่ารักมาก
น้องเป่าเป้ ต้องบอกว่าหวยออกมาได้น่ารักน่าเหมือนพี่สาวมากนะคะ
ค่ะ
ชื่อว่าเด็กหญิงลาลีน่าซีนะคะ ชื่อเล่นว่าน้องเป่าเป้ น้ำหนักออกมาเนี่ย3,060 กรัมนะคะ แล้วก็คุณแม่เก่งมาก คลอดลูกสองคนโดยวิธีธรรมชาติ
คืออึดมากจริงๆนะคะ
สุด อึดมาก
อายุครรภ์ของกุ๊บกิ๊บเนี่ยนะคะ 40 สัปดาห์เต็มเลยก็คือเต็มที่กำลังดีเลยนะคะ แล้วก็คลอดน้องสาวให้น้องเป่าเปาค่ะ ซึ่งทำเอาคุณแม่แล้วก็คุณพ่อนะคะ ตื้นตันมากๆและดีใจสุดๆเลยค่ะ
ใช่และล่าสุดนะคะพ่อบี้แม่กุ๊บกิ๊บนะคะ แล้วก็พี่เป่าเปาเนี่ยก็ได้พาน้องเป่าเป้เนี่ยกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่แม่กุ๊บกิ๊บเองเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพนะคะของสองพี่น้องคือพี่สาวนอนกอดน้องสาวนะคะโหแบบแล้วหลับด้วยกันนะแล้วก็มีแคปชั่นว่าไงคะคุณ
แคปชั่นน่ารักมากบอกว่า Good night เป็นคืนแรกที่ผ่านไปอย่างวุ่นวายมากๆ แต่ก็อบอุ่นหัวใจสุดๆ พี่สาวอย่างเป่าเปาคือน่ารักมาก เอ็นดูตื่นเต้นอยากดูแลน้องตลอด อยากกอดน้องอุ้มน้อง ไอ้น้องเดี๋ยวก็ฉี่เดี๋ยวก็อึเดี๋ยวก็หิว พี่ก็คิดถึงแม่ น้องก็ต้องการแม่ กลายเป็นเกาะแม่กันอยู่มารุมมาตุ้มกับแม่กันใหญ่ น้องร้องไอ้พี่ก็ร้องด้วยเพราะสงสารน้องแล้วก็อยากให้แม่มานอนด้วย สุดท้ายป้าพาพี่นอนร้องเพลง แม่กอดน้องนอนใกล้ๆอ่ะเป็นอันจบ พอหลับพาแยกเตียงนอนได้ ที่ใครที่มันแฮชแท็กวันแรกผัวเมียมองหน้ากันละขำ5555
โอ้ยน่ารักเนอะเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะ
น่ารักเนอะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ที่เรามาฝากกันนะคะ ทางรายการเราเนี่ยทีมงานก็ไม่รอช้า
จ้า
ติดต่อไปค่ะว่าอยากที่จะขอแบบว่าไลฟ์สดผ่านรายการ แต่ว่าคุณแม่กุ๊บกิ๊บบอกว่าขอพักก่อนเพราะตอนนี้แบบเหนื่อยมากจะต้องเลี้ยงลูกสองคนเดี๋ยวเอาไว้ที่เวลาที่อะไรเข้าที่เข้าทางแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะคะ แต่ว่าเราอยากจะเชิญมาแบบ4คนเลยอะ
ใช่เราก็แอบบอกไปแล้วล่ะว่าถ้าสะดวกว่าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยมารายการคุยแซ่บโชว์นะทั้ง4คนเลยแต่เข้าใจเลยแม่ลูกอ่อนคือตอนนี้ยุ่งมากจริงๆ
แต่คุณไม่เห็นยุ่งเลยอ่ะแม่ลูกอ่อนทำไมถึงออกมาทำงานได้เร็วมากอ่ะ
ก่อนหน้านี้ยุ่งบ้างยุ่งปั๊มนมอย่างเดียว
แล้วตอนเนี้ย
สามีไม่ให้ยุ่งสามีกรี๊ดไง
ออกกรี๊ดหนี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 แม่
ใช่ก็เลยไม่ยุ่งเท่าไหร่
<laughs> กลัวผลิตลูกคนที่สอง
เอาเรื่องราวดีๆเปิดรายการคุยแซ่บโชว์วันนี้นะคะก็ยินดีอีกครั้งหนึ่งกับกุ๊บกิ๊บแล้วก็คุณบี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดูคุยแซบโชว์จบแล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ
แล้วก็กดกระดิ่งข้างบนค่ะ
บ๊ายบาย